มันสิบ่ไหวเนาะ
<laughs> นี่ครับผมมื้อนี้มาเจอ
นี่ยังหาหยังก็
ลาบหมูสูตรไอ้บนครับลาบแบบเนื้อไว้บนครับ
บ่แม่นบ่แม่นเหนือ
เอาอีสานเฮานี่บ่
อีสานเฮานี่ล่ะ
อีสานใต้ ยังคือยังตกตัวที่เปิด
เอาซะก่อนอิด
ลาบ
เสียบครอบครัวก่อนเอ้ยนั่นเนี่ยครับ
ลาบสูไทยนะใส่ลาบสูไทยหัวหอมใส่ หั่นนั่นใส่น้ำ
ครับบรรยากาศมีหน้าบ้านนายทูครับมีนบัต ทูอิสครับ แล้วก็ผมมีอีกหนึ่งเมนูครับที่ผมสิ พาหมูสามชั้นใส่บักแตงครับ
อัน
เอาเบิ่งครับ
เครื่องในอยู่ไส
ต้มอยู่ครับเครื่องในกำลังต้มนะครับ
ข้าวผมปูนไหมผมพามาเจอหนึ่งครับผมไปถ่าย
นี่ครับต้มเครื่องในต้องต้มก่อนครับเครื่องในเฮ็ดให้สุก
เอาจานมาเนี่ย ไป
เอาเตรียมเครื่องครับเตรียมเครื่องก่อนช่วงนี้
น้ำบอกมงกว่าคนนี้เลย
มันจืด
มันจืดมันจืดครับ
เริ่มนี้มาเพิ่มครับ มีเสียตองครับคู่อันนั้นครับมาเพิ่มครับในซิปน้ำกันครับเพื่อน
เฮ็ดฝีมือเฮ็ดก่อนบ่ต้องไป
ลาบหมูสูตรได้บนครับ โอ้เยาเล็บได้เด้อเยาเล็บเด้อ
ลาบหมูใส่บักแคน
โอ้ลืมเห็นครับนี่ที่เดชได้บนครับไอ้บนเราเป็นคนเชียงราย ขันเอิญถือกับเชียงไฮ้ เพิ่นสีบักแคนแต่เพิ่นสิบ่ใส่หลายจันคนอีสานบ่ถึงปากครับ
บ้ากินน้ำถือปาก
แคนครับภาษาไทย
เอาใส่จั่งใดให้ถือปาก
ให้ถือปากเขาปาก
ภาษาเหนือบางอย่างก็อยู่บน
แควน
แต่ว่าปลาเขาเอิ้นบักแคน
เดี๋ยวผมจะมาขัวแต่ผมมีให้เบิ่งครับ
ลาบพวกปลาแคน
สิพาหมูสามชั้นใส่บักแตง แต่ตอนนี้เดี๋ยวขัวบักแคนให้บนก่อน
แม่ในบักแคน
ขัวมันมีกลิ่นหอมครับ
ครับ
ขัวขัวอะไรก็ว่าตำ
ในวัคซีนนี่
แม่นครับแล้วก็แต่หอมบัดนี้
มันเป็นต้นยังไงบนบักแคนนี่ เป็นต้นไม้ใหญ่บ่ครับ
ต้นคือยังอันกกหมักอันหมักอันหมักอีหยังก็หมัก หมัก บ่แม่นหมักอีหยังก็หมักแฟนหมักอันนี้อยู่น้ำโขกน้ำปลาไหม
แม่นผมว่าไข่ๆอยู่
เออใบคล้ายๆกันเหรอ
มันจะเป็นกากบาทน้อยๆแถวบ้านเขาเป็นพวงออกมา
นี่ไหมอีนี่ไหม
เฮ้ยหอมแล้ว
เรื่องว่าแคนบอกคือว่าหยัง
โอ้หอมหอมหอมออกมาเลย
พอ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 
เอามา
ตำตำ
พอมีกลิ่นหอมเอามันไปตามต้อง
บ้านเรามีทุบเลย
อย่างต่อที่นี่
เอ้าเขาก็กินบ่ แต่ว่าแคนแต่เด้อตำใส่บักแคนมาแค่นี้หอมกว่า
โอ้หอมอีว่ะ
เจลาบหมูสูตรเหนือครับมื้อนี้
ตำคือยังอันนี้ก็ได้ตำคืออันไอ ใส่อัน คือพริกไทย
ยังว่าขึ้นหมากน้ำบานเฮานี่ห่วย
ภาษาไทยว่าหมักแคน
นี่คือกันเลยครับแถวบ้านมีอยู่
รู้เอาไปตำเลยไปรู้
แตก
รู้ตำเลยตำมุ่นไว้ไอ้ตำมุ่น
ตำมูลแห้งดีครับครอบครัวนี่
เฮ็ดคือครอบครัวตำเลย
มันสิเป็นเปื้อนๆนี่
ตำใส่จานมาเลย
มันสิเป็นเปื้อนๆมันสิแผ่นใส่หลายสิเปื้อน
แขนพร้อมแล้วครับน้ำกิน
แล้วมันสิแคนเขาใส่หลายใส่ไฟมันสิแคนก็เลยลาบเขาเลยมาแคน
โอ้ชิมดิบเลย
ตับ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 
เออ
ไม่นั่งนั่ง
แต่ละใบวิกกี้เขาห่อไทยละมั้ง
กินจะกินตับ หรือจะกินตับ
กินตับตับ
สุดยอดครับ
ตับให้ไร
ตับหนังใส่
มันเศร้าใส่เศร้าใส่เห็นไหมเนาะ
บอกว่าฝนตกมันก็ได้เฝ้า
หมูสด
มันเศร้านี้เนาะ กูไปซื้อยังเปียกอยู่
ตัดผู้ใด
มาแล้วครับมา
อยากถ่ายหันไปหลี มุมอยู่
อันคือว่าใส่ไว้ใส่น้ำใส่
ว่าเจ้าลงบุค่าไข่แน่แต่ไอ้ยังก็ว่าขัน
บ่ละเอาเฮ็ดรวด
ไอ้ถ้วยทองเห็นไหม
เฮ็ดได้หน่อยเดี๋ยวผม
เห็ดพ่อโซ่
ครับ
เห็ดนี่หน่อยแซ่บๆก็แซ่บดิ เห็ดนี่หลายบ่แซ่บ
เฮ็ดได้หน่อยเค็มๆ
นี่หน่อยมันเข้ม
เดี๋ยวหน้าถ้วยซีมันครับ
โอ้ย
พริกครับ นี่ สามสันเนาะติดมัน โอเคครับ
ไป
อีได้นี่
ครับใส่หอมลงไปแล้วครับใส่มะแคนลงไปแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งมีหยังก่อนบอลบักแคน
มะแคนใส่มะแคนลงไปแล้ว
แล้วก็ต้นหอมนะครับตอนนี้
หอมลงไปแล้ว
ใส่ตัวนี้แทนก็ได้ ผักใส่เทียมนี่เนาะเอาหำหัวใส่แทน
กระเทียมบอกกระเทียม
กินเอาคึก
ส่วนว่าต้องอยากได้
ไฟใหม่ยัง
ใส่เทียนครับอัน ผักไผ่ครับบ่มี
บ่มีแล้วถ้าบ่ลงแบบปูสุก ใส่เทียนไหม
<laughs> ผักสะระแหน่ครับ
ปักสะระแหน่ไหม
ครับบ่มีครับ
สะระแหน่นี่ดิ
นายมันทั่วบ่เตรียมไว้โทษผมบ่ได้เด้อ เดี๋ยวผมสิย่าง นี่ไปก่อนครับเรื่อยๆ
ตรงนี้ใส่ไปว่าผิด
เมนูผ่าเนื้อใส่บักแตง ครับผม
ถ้าเขาซื้อก็ซื้อ
โอ้แต่กินกับ จะกินกับ ยกไปเลยครับ
ยังตีลูกกัน
นี่
ตียุงคนลูกแม่แนวเด็กตีแย่งกัน
เอาครับเดี๋ยวต้องก่อนสุกแล้ว ดูดเลยเอาข้างนี้ก็ได้ครับข้างนี้ก็ได้
หวานจะได้ตียุงให้ลานแล้ว มันเกลียดเท่ากับมือ
ซุปน้ำใหม่ผมยังร้องได้ในปลุก
ตียุงให้ลานตียากคนหรือเปล่า โอ้ยมันตอมน้ำเนาะใส่
ก็ตายนะ
ยุ่งอันจับหน้าร้าน
ยุ่งตายอยู่
ยุ่งยำน้ำ
แบบอันหลวงพ่อกับนิดหน่อยตัวนี้
ว่าแต่ตีแห้งนี่ยังตื่น
เดี๋ยวผมขอแอปมันอยู่เบื้องไหนนะ เดี๋ยวผมเคลียร์เบื้องนั้นมีอย่างไง
เอาเกี่ยว
โอ้ยหอมแดงแล้วครับหอมแดงแล้วแควน แล้วก็ผักหอมแล้วก็กระเทียม เอาครับ
ไอ้บทว่ายังไม่พออีกบ่เลือด
ว่าใส่อยู่ใส่รถตั้งใส่
พริกขัวข้าวคั่ว
ข้าวคั่วเอง
นี่ไปดมอีกโอ้ย
น้ำปลา ผงชูรสเกลือ
เกี่ยวไป
นี่
นี่
กันชูรสเนี่ยใส่หลายแซ่บหลายเลยครับ เอาง่ายใส่ก็ได้ครับบ่มั่นใจ
ครับผม
อันนี้ขวไหมขววางแรง
ครับผม เออ
แม่นบอกแล้วว่า
ตัวไม่ใส่เลยใส่หมดเลย
ไอ้คือจะมาห้องแรงไอ้ไปขวาตอนไหน
ชูรสทำเป็นมะเร็งใช่ไหมเขาชัวร์ก่อนแชร์แล้วครับไม่มี
โอ้หอมอยู่ดิ
แม่บ้านแม่บ้าน
ปัญหาสำหรับชูรสเพราะว่าทำ
นี่แหละครับลาบหมูต้องพริกขัวใหม่ๆข้าวคั่วขัวใหม่ๆครับ
ก็ครัวว่าน บ่ไม่ปานใด
เอาขวาว่านี่
หมู่บ้านโอเคอยู่
แม่นครับ
บ่ไม่ปานใดเด้
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวเบิดจะไว้เขาเนี่ย
เอาให้หมดเอาให้หมด
นู่ใส่อยู่
ฮะ
นู่ใส่น้ำจังหน่อยนึง
อ๋อ
เอาจงไว้นะครับจงไว้นะ
สุกๆมีอยู่เนาะ
อืม
เจี๊ยบนอนลงเลย
โอเคครับ เพื่อนไหมไอ้บน
เฮ้ย ไม่ได้
เพิ่นยืนเพิ่นนั่งอยู่
ใส่กระแสใส่กระแสทางนี้เลย ใส่กระแสจามใส่เลย
เอิ้นเอิ้นให้เอิ้น
ใส่กัน
เราจม
เอาได้อีก
เจ้าเลย
อะไรของมันวะ
เกลือครับผม
ยังมาห้องกันเนาะเกี่ยวกัน
มันมาว่า
ยังมา
โอ้ย2 ปีเราสิเมาเทียหนึ่ง เอา
เอิ้นหมูเอิ้นหมู
เอิ้นหมู
พริกหั่น ยำบักพริกนะ
นี่นะครับลาบหมูใส่บกแคนครับได้ซิมแล้วครับมื้อนี้อาหารเหนือ
เอาหั่นใส่นะ
ถ้าใส่แค่ไหนเป็นเนื้อให้บ่
แม่น
เป็นเหล้าต้นแต่สามารถก็
ได้เสียเป็นเหล้า
ใหม่ครับ
เดี๋ยวไปเอาไปลงไป
เลยสี่เลย
เออนี่ครับหั่นพริกสดใส่นี่ของแท้เลยนี่ถูกต้องครับที่นี่
พวกพ่อแล้วพริกดิน
เป็นไงครับเล่นมุกแต่ละเทื่อ
ผีนะเนี่ยมันบ่พอนี่
เอาพริกใส่ไป
ใส่แล้ว
น้ำปลาใส่ไป
ใส่แล้ว
เราใส่ไป
ยัง
โอ้ยมันก็แก่โพดเนาะอัน
บักน้ำแก่
เอาแก่เนาะ
บักน้ำมันแก่มันเลยปาดบ่
เออมันเลยปาดบ่
คมสมมันยังหลาย
โอ้บักน้ำแก่ปาดบ่
มันแก่เนี่ยหาตีมีดตีนั่นไปให้กันเลย
โอ้มีดนี่คม
มีดมันคมเลยเนาะ
มีดคมแท้แต่ว่าบักน้ำมันแก่ซื่อๆมันเลยปาดบ่เข้า
เนาะบอกนาวอ่อนมา
ผู้ใดออกมาเน่า
โง่น่ะออกมาไม่บ่เฮ้ย
คือบอกเน่าอ่อนมา
บอกนาวอ่อน
นี่หน่วยอ่อนนี่อยู่บ่เรียกเว้ย
โอ้พี่บักนาวอ่อนไอ้ว่าโอ้พี่
โอ้ย
นาวอ่อนไง
มักอ่อนนี่คนละอย่างกันบ่แม่นบักนาว บักนาวนี่มัก
บักนาวนี่มักอ่อนแท้
บ่ล่ะว่า บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
ยาวไปเลย
เอาบัดทีนี้
ได้เฮียครับ
ปรุงครับ
ใส่เบิดมันบ่นี่
ไอ้นั่น ลูกบัตรคันเป็นไปได้เอาถุงยางใส่มือเลย
จังเขา
ยุ่มดากยุ่มดาก
เอาเท่าพี่ก็เลยเหรอเขาโยกผมมาเลย
บ่ซ้ามันหน่อยถ้าพี่นี่บ่ได้
โอเคโอเค
ต้อง
เอามาครูเอามาใส่ถุงส่งมา
ใส่เดี๋ยว
อยากกันได้อยู่นี่คนซื่อๆเลย
บ่เสื้อเราเป็นอะไร
ก็นี่ดิ
วางอะไรว่าน
อนเดือโอ้เจ้าเถอะครับ
เสื้อเราเป็นอะไร
ตอนนอนแต่เว้นก็ดีแต่ผมว่า
น่ะอดใจบ่ได้ซิมเหรอครับ
มือยังให้ใส่ถุงยาง
ซิมแล้ว
เสียดิ
ใครจะถุง
แสดงว่าบ่เสื้อเราครับ
บ่ได้จ้ะ
แสดงว่าบุญมักใส่ถุงเลยนี่
ขึ้น
มันต้องใส่ต้องใส่
โอ้
บ่
มือยังให้ใส่ถุงยาง
อย่าไปเสียอย่าไปเสีย
มันจะบ่ได้บวกปูนใส่
อัน
ขัดมันสักวันดิบ่พูดอะไร
ไอ้ไส้ผมไปดูหม้อว่าอันให้ไว้วางใจได้ครับเพราะว่าแม่ตีมันถ่วงมาแล้วว่า บ่มีปัญหาครับเรื่องผู้สาวนี่บ่มีปัญหาแล้ว
เขาจังจูเขาจังใส่
ว่า
ต้องแวงอีกทีนึง
หอมบักแคนมาแล้วครับที่นี่
สมพ่อสอบว่าไปน้ำเนาะว่านเนาะ สมพ่อสอบว่าไปน้ำเนาะว่านเลยโอ้ไว้วางใจ
สอนมาเนี่ยสอนมาซิมเนี่ย
ตามไปน้ำจากเจ้าเวน
บ่มีส่วนครับพี่ไฟ
ขอบคุณมากครับ
อันเม็ดไม่ใช่ช่วงแต่ว่าไม่ต้องไปคิดอย่างนั้น
ขั้นอีกก็แน่เป่าไว้เมื่อยเลย
บ่ละ
กินแล้วบ่
เป็นคนที่ ทุกอย่างเนี่ยคือปล่อยวาง
ชิมบังรถมันเป็นแบบยังชิมบังรถมันเป็นแบบยังนะวัด
เรียกว่าบอกให้จิ้มมึง
เอามือซิมรถเดี๋ยวเลยเนาะเออ
ไปนั่งบ่ไปเลย แสดงว่า
ล่าง
นะผมลองกันนะ
จางให้เข้ม
นี่ครับลาบหมูดิบ
เกลียเกลียได้
เดี๋ยววะพอดีแล้ว เออเกิดจังไรน่ะ เออเฮ็ดทาลงเฮ็ดมึงเขาทาห้วยเกลือแล้วมั้ง
ๆเข้มเข้มเข้ม
จางได้เนาะ
เข้มแล้วใส่อีกเข้มอีกแล้วเนาะ
เอาให้ไปเอา
เข้มไหน
เขาว่าเฮ็ดอะไรเข้มกว่า
เอาจานมาบัดนี้
เกี่ยวกันได้
พอสีเสียใช้เลือดต่างหากใช้เลือดอีก
ขอเฮ็ดแล้วสิเกี่ยวกันเกี่ยวกัน
ต้องเฮ็ดเอาหัวใส่อีกนะต้องใส่เลือดใส่
นี่
สวยว่าเอ็ดเอาสวยมา
เดี๋ยวมาก่อนเลย
เอาสวยมาปรุงเลือดต่างหากเลย
เดี๋ยวเกี่ยวกันไหมล่ะ
สวยที่ยังได้กินไรกับหม้อละ
นี่ครับประเทศนี้ปรุงใส่เลือดสดนะครับประเทศนี้นวัดเพิ่มบักนาวลงไปอีก ต้นหอมลงไปอีกครับพริกขัวลงไปอีก
เอาเขาขวายนี่กับพ่อหรอไหม
ไปแล้ว
จังหน่อยนี้
โอ้เสีย
วัดหน่อย
เอาใส่อีก
ตรงยู่มาโอ้แต่แล้วเพิ่มแม่ว่าง
ใส่ตะไคร้อีก
เดี๋ยวคนได้แน่โอ้ยโอ้แม่นกันแต่
มีการร้อยเลือดกันเกิดขึ้นครับ
ร้อยเลือดนะครับ
ชื่ออะไรเนาะ
ครับ
ชื่ออะไรเนาะ
สดเลียดอาปากกันได้เหรอครับ
ชื่ออะไรลูก
เอามันย่อยเอา
เรียกหยังไง
เลขหนึ่งบอกเลขหนึ่งเบิดมือ
โอ้ยก็บอกจะเรียกดึงมันก็บอกออกแล้ว
เฮ้ย ขัวอยู่มัน
ขวด38 ปีเด้เนี่ย
เลขหนึ่ง
เขาขวางหันได้ไหม
แต่ขวดของนบัตแม่มีอยู่
ย้อนตัวอิดเฮ้ย
ไปหนึ่งหนึ่ง
อันนี้มันลูกแม่เนี่ยมันคือแม่เนี่ย
ละเดี๋ยวไปเอาไม้ก็ได้
ขัวไม่ก็ได้เด้
ว่า
บ่ได้ใส่เบิดบ่ได้ใส่เบิด
ใหญ่นะ คักไปด้วยนะ
เนี่ยบ้านหลังเดียวกันเนาะ
ใหญ่นะ
เอ๊ะ
เดียวกันนิสัยเดียวกันเป๊ะ
เอ๊ะ
นี่ครับก็สด
อันนี้ก็ขัวได้ก็ได้ด้วยข้าวขัวเพิ่มอีกนั่นหม้อไม่อยู่
เออห้องเฮ็ดแนวนี่ไหมเมมบรีนที่เต็มก้อน
ทางนี้ก็ไม่ละเอ้า
นอนบ่ลูก กินข้าวยัง มาแม่ดับแม่มาหาเขาลูกกินแล้วมาหาสู
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ใครมาเขา
มันมาได้กินเขามารอดเลยเว้ย โอ้ย
เอาเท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 สูง
ว่าลูกเป็นก็มารอดเสียมันได้กินเขา
โอ้จางเนาะ
จางหน้าบ่ใส่น้ำปลาบ่
มันก็อย่างนั้น
บ่ต้องใส่น้ำปลา
เน้นเกลือ
นี่ไหม ผมสวดมาไหม
เอาผู้ช่วยใส่แห้งอันนี้ตัว
ใส่นี่
หน้าเขาใส่นี่ก่อนสั่น
จะเฝ้า
เอานึกว่าสิสดเอาแต่เลือดได้
ไว้แล้วโหลดไว้แล้วโหลดจะไปหาบอก
เราแม่
เด็ดเราเนี่ย
มาแต่แม่
ลืม
กำลังลุ้นอยู่กำลังลุ้นอยู่ลืมเรา
นี่เขาก็ตักตัวใส่ตัว
เออมาเสร็จเราเขียนมา
ลิ้นแล้วลืมละ
เฮ้ย
ขาเขากันยังเหรอพี่
โอ้ยสดขนาดนั้น
เฮ้ยซ้ำนี่ละ
อุ้ยร่างกายต้องเกินเดียด
เดี๋ยวครับหน้าตัวลอง
สุดยอดเลยเลย
ขอพริกเนี่ยพริกเป็นหน่วยเนี่ย
อยากดูใส่เด้อ
หน้าตัวลองซีมังกรเด้อครับเด้อ
มันนี่นะ
เป็นไงครับ
เป็นตาย่านเนี่ย
เดี๋ยวซิมก่อนเขาสดอาบเลือดก่อน
แต่เขา เน้นครับคุณ
เอาเก็บไว้ร้อนนี่ละมันจะเป็นถุงพริกอยู่
แม่น บ่เอาไปฝุ่นหมดเนาะของพริกฝุ่นทุก
โอ้ยห่วยเสียผมนี่นะ โอเคครับรอเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวซิมเทียเดียว นี่ครับแบ่งลาบหมูมาขัวนะครับยังแซ่บอยู่ที่นี่มันเครื่องในมันหนังมัน สุดยอดแล้วคุณมีบักแคนครับสูตรหอมของผักนี่นะ
ขอเลย
เอาไปใส่อีกน้ำซุปข้างล่าง แต่ว่ามีมือซอย ครับเอาน้ำซุปที่ต้มใส่หมูลงไปครับแล้วก็ขั่ว สุดยอด
นี่ ของเย็นพี่จิ๊บครับ
เยอะแยะครับมือนี่ นี่หมอนผักเกษตรอ่อนๆนี่แหม่บ่ไปกลับนี่ แซ่บไปเด้อนี่กินกับลาบหมูนี่ ครับ หมอเลยเอออันนี้ก็ ใช้ลาบ
เขาไม่ได้ลูก
เอาซิมให้เบิ่งนะครับซิมเบิ่งในบนครับ เสียตองพร้อมครับนี่ สามใช้การยางเรานี่
ขอคารวะหนึ่งจอก
แซ่บดีครับได้ซิมลาบหมูสูตรเนื้อมื้อนี้ เอาแคนมาขัวใส่เพิ่มแล้วเมื่อกี้นี่เมื่อกี้รอบแรกมันหน่อยพวด หอม
เลยบ่เห็นหมากมันเลยเป็นหมากเลยแข็ง
หมากมันสิมีในไม่ได้
กลางๆเป็นเหลี่ยม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือภาคอีสานบ้านเฮามันมีอยู่ครับ
เขาเอิ้นหมากหยังบ้านเฮา
หมักแท่นครับ บ้านเขาเอิ้นหมักแท่น
อันนี้เฮ็ด
เออ
ภาษาไทยเอิ้นหมักแท่น
อ๋ออันบ่มีเลือดก็บ่เห็นของ
ครับ
มันเป็นนั่นน่ะ
เดี๋ยวมีเหรียญโอ้คุณบอกมีเหรียญ
ภาษาลาวเอิ้นหมักแท่นแต่ว่าภาษาเมืองเหนือเอิ้นหมัก แท่น หมักแท่น
ได้เลยครับ นี่ครับ ผ้า หมูสามชั้นใส่บักแตงครับมื้อนี้ นะครับย่างมาแบบ หอมๆ โอ้หยาบ
บ่แม่นหยามีบ่
มีบ่คม
บ่ลองปาดแขนมันกันนะ
ครับหั่นได้เลย
ตัวละ20 บาทบ่คือ ตัวละ20 บาทสิว่ามันจอดด้วย
เบา
คมลงหนักก็เบาเนาะ
เอาขาวเรือมา
เอาเขาไปมาเดี๋ยว แม่ข้างเราเลย
กินแล้วเราได้กินแล้ว
กินน้ำตา
ว่าแต่ไหน
จะได้จังเลย
ก็จะไม่กินเบียร์
เจ้าไหน
ไว้เลยได้หรอ
เจ้
จะไปเฮ็ดแบบนี้แม่ที่ถ่วงแล้ว
นี่
ที่ถ่วงแล้ว
ได้แล้วไม่ใช่ เขาท่าไปสิดอก เขาบอกเขาก็บอกเองกันเลยตัวเขาก็บันทึกเสียงไว้ว่าคนไปว่าอย่างบูฟังดำเป็นว่า
นี่ครับพล่าหมูย่าง ลองเบิ่งครับแซ่บมากแน่นอน
เดี๋ยวไปไปไป ไป เดี๋ยว
ว่าเขาแจ้งเขาว่า แต่ว่าผลงานผลได้ผลตอนจริง
ยัง
โอ้ภาษาว่าคือภาษา
เออเป็นแซ่บอยู่ว่ะ ผักหอมกูใส่ความเหมือนนั่น
โอ้ยไทยไทยกับไทยดีๆไม่ต้องมาลักไทยกู
ของน้ำกันเด้อ
นี่ครับ เห็นอเจาะพอแซ่บๆมึงครับผม ใส่บักแตงลงไปก่อนเลยครับ
ไม่ต้องหาผักเนี่ย
แตงอ่อน
พริกลงไป
ๆครับพริกขี้หนูหั่น
หัวหอม
เฮ้ยนี่ส่งไอ้แม็ก
เป็นหอมผักชีครับที่นี่
ตัวสามตัวนี่
ลงเทีเดียวกันเลย
ใส่แล้วแต่ความไม่เกิด
เสียมาผมโลบนตู้เลย เปลี่ยนใส่แล้ว
เอวไอ้31
เอาไว้น้อง
ใส่ไม่ได้หรอ
ลองแซ่บครับข้าวเหนียวจ้ำจนเบิดเลย
คนตัวกับคนห้องคนละอย่าง
ผมยังใส่34
เพราะขานี่ได้อยู่ตัวอัน
หำอะไร
ติดเปียเลยเด้
พิษบังหำ
รัดเลยบ่หำบ่ไง
ได้แบบกูใส่
นี่ครับหอมแดงตะไคร้
นี่ยังนี่ยังนี่
ไข่เทียน
ฮะคือว่าถามคือว่าผมมี
ซื้อว่าในกันนี่
พล่าหมูสามชั้นใส่บักแตง
ป้าใส่บักแดงเฮ็ดแบบสูตรผู้เฒ่าเฮ็ดก่อน
สะระแหน่ว่าผักใส่เทียนครับผม
เอาไปบักกูดคือว่าใส่ให้
มันแล้วแล้วบ่ได้เกี่ยวไฟแล้ว
ใส่แตงคือบ่
แล้ว
ใส่
แตงใส่แล้ว
ที่เราลงใส่หมอตัวใส่
ครับร่องครับ
ใส่เลย
อันใบมะกรูดครับ มันสิคล้ายๆคือก้อยคือลาบเฮาเหรอแต่มันสิเพิ่มบักแตงเพิ่มตะไคร้
อันเดียวกัน
แล้วสิเพิ่มบักแตงเพิ่มตะไคร้ครับ ใบมะกรูด
อันนี้มันสุก
อยู่เงาครับ
กินสุกจะใส่หลายดอกน้ำมันอยู่สมนี่
ต้มสมนะ
ใส่ว่าหันสมนี่ใส่สองเปียงว่าที่
เฮียได้บ่
ของหน้าเปียงไงน้ำไหลน้ำเนี่ย
ตัวเกียร์ก็ได้ยิงให้ดอก
แต่ขอมันเป็นยามคืนครับเราเห็นบ่ได้เห็นความงามของมันใส่สองเปียงก่อนเติมเติมเติม
เมื่อมึงมาทายกี่ทีแล้วไปมากี่มึงมาทายกี่ที
ครับพริกข้าวคั่ว
ผู้ใดทาทางไหนเขาจะมากูรู้
สมมาเรียบร้อยแล้ว
ดาวของหูอยู่ดอกนะ
โอ้เป็นเผ็ดใช่ปะ
โอ้ยผมห่วงครับ พริกขัวพี่บ่อยครับ
น้ำปลาของส่วนใส่ลงไป
คนก้อนคนก้อน
เกียร์ใส่เป็น
ทั้งใส่ นี่แหละครับ ธรรมดาเขาผ่าเนื้อใส่บักแตงมันสุดยอด
บอกมาใน
น้ำปลาครับที่นี่ เกลือครับผม ผงชูรส
พอแล้ว เกลือใส่อะไร
ใส่หลายแล้วเกลือใส่หลายแล้ว
พอแล้ว น้ำปลาจะเฝ้า
ครับเป็นแห้งเลยเป็นผงเลย
แม่น บางทีมัน
นี่เราเป็นผ้าครับ เขาเป็นผ้า โอ้ยมาไม่ได้เร็วเร็ว
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ย จิ้มนะ
ชิมบ้างนะวัด
เนี่ย
จิ้มบอก
ชิมชิม
ผู้ใดก็บอกได้ไหม
ยังไง
โอ้ย
สมวะผมยันผสมเลย
สมแล้ว สม สมแล้ว
ลากไปบอก
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปงานเลย
เดี๋ยว
สุดยอดเลยครับ
แล้วก็อีกยังหมดกินเลย
โอ้ได้การได้การเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับขอตักใส่ถ้วยบ้าง เขาก็บอกแตง
ใส่น้อยงามนั่นละ
เอาตัวในรถ
มีผมมีเนี่ย ไม่ยัง
พอดีเป๊ะเลยครับ
ว่าน่ะใส่น้ำ
หมอมันหลายแล้วมันถึงว่าฟงโต
นี่ไหม
ครับบอ
เอาอย่าง
มันมุนพอด
โอ้ใส่รถ
หมอมันพอดีแล้วเอาแต่ย่างผมเน้นแต่ย่าง แซ่บมากครับผมเดี๋ยวขอชิมคำครับนี่ครับสามสันย่าง
ขอนแก่นไม่ใช่ปัญหาครับ กับอยู่ทางภาคเหนือแต่ไปก็ไม่ใช่บน
หอม หอมหมูย่าง
เอานี่ใส่นี่พอดี
สุดยอดโอเคครับ
กินได้เยอะหรอ
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยพอดีมีตำรวจคลองหลวงมาอีกแล้วครับ เคยเห็นกันนี่ตาตาทักทายกล่องก่อน โอเค
กินร้านเขายี
นี่ครับตำรวจกรุงเทพเพิ่นมาบ้าน
นี่อยู่นี่เขาเปิดร้านอาหาร
แล้วพอดีครับนี่ครับผ้าหมูสามสันผมใส่ปักแตง
ไปวะ ไปนะผมก็ได้
คู่วางเลยครับแซ่บวะ
ครับสุดยอด
มาหมดแหละไป
นวัด
ยังไม่จัดการเรื่องลูกแล้ว
แซ่บอยู่
ยังมา
เอาเสีย11ตัวใส่
เสีย11ตัว
ใส่วันแห้ง
ใส่หรอวะ
ใส่แล้ว
ใส่โซ่เสีย11ตัว
ยังว่าไปเช็คอินอยู่
เออจะโชว์สติกเกอร์เราแต่ว่านี่ครับ
เออร้าน
กับเสือ11ตัวมัน สุดยอดครับ
หัวขึ้น
ยาแผ่นดองเหล้าตาเสือ11ตัว
ขอจะเป็นโบราณครับ
ครับผมขอจะเป็กนะสิไปใช้นี่
เดี๋ยวก็ไปหาลูก
โอเคโอเค
มารายงานตัวสินี่
มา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 
กูได้กินเหล้าขาวถามมึงเขา
<laughs> เอาตะวัดลองเลยคือต้องเขาต้องมักไปโดนมาได้นี่ มักน้อยเนาะ
เขย่าก็ได้ครับ
แมนอยู่ครับ
อยากกินเร็วเขย่าครับ
เออ
ครับ
แหมมันก็เฮียมันก็เฮีย เดี๋ยวขอซิมมันนีทาครับ
แซ่บแซ่บเดี๋ยวมาว่าทางนี้ตัวนี้สุดยอด
บอกครับ
โอ้ย
รอยเลือดเบิดเลยครับ ผมไปกับเขาอยู่บ่เป็นหยังเหลือจำหนึ่งก็กินบ่เบิดเพราะว่าชิมไปเรื่อยครับชิมไปเรื่อย โอ้ยขอบคุณครับ
แกมแกม แกมแกมแล้ว
กินไว้
เป็นไงไปได้พูดเวลาเล่าแหม
โอ้ยเป็นผง
เอาพวกก็รู้กินไปแล้วไม่ได้ยาเนาะ
ก็ถามไหม
ฮะไอ้ทำแล้วก็มีแต่กุ้งผู้สาวแต่อยู่หัน
พูดไปเบิ่งร้านเหล้าเป็นไง นั่นล่ะสาวสาวทางไหน
ผู้สาวทางไหน
ถามเลยไปถามเลย
มีสาวไอ้
คิดไปถามเลยไหม
บ่แม่นแล้วผมจักเบิดแหละอยู่ในหันก็เขาไปได้หัน
น้อยเหรอ
เดี๋ยว
โอ้ย
ก็เบอร์ได้มั้ง
มันน้องน้อยเขาบ่จักดอก
นี่ครับคำใหญ่เลย
มาทำบ่มีบ่
บ่มีเลย
ลูกหลานเจ้ามือนั่นบ่มีจักคนบ่ โอ้ยแสดงว่าพอมันถ่ายแล้ว มันเมาหมดเลยดีตัวพอมันให้เจ้าพร้อมหามาเจ้าบ้านไปกินเหล้า
ไปออกมาก่อนเนาะ ไปออกมาก่อน
ด้านหน้าด้านหลังก่อน
กับด้วยบุกเขือ
ยำไปหน่วยได้บ่ต้องไป
มาครับ
แกมันแซ่บ
เดี๋ยวชิมให้ครบเลยครับเดี๋ยว
นี่ผัก
อิ่มครับ
นี่ผักรอบมึงนะ นี่กินกับนี่
เริ่มบางอย่าง
หมักกันหมักแปบ
บางตัวผู้
ตัวผู้
บางตัวผู้
ไปเขาเออตัวแปบ
บ่แม่นครับคนละอัน
คนอ่านมาครับ
ครับตัวแปบคนละอันครับ
แปบกับแปลกๆก็ยัง
บางแปบก็เป็นแปรแปรดี
ตอนนี้เขาจะกินแต่บักหุ่งนี่แซ่บดิ
กินแต่บักหุ่งครับ
แต่บักหุ่ง
ตัวผู้
แต่บักหุ่งกับนี่กับลาบนี่
ภาษาไทยกับตัวผู้คือกันครับ
เพื่อนแนบเป็นยังมัน
มาลวกกินกับลาบป่าครับ
นี่บ่
บ่เพื่อนแนบเป็นยังเพื่อนแนบ เดี๋ยวต้องบอกตะกอน
ว่ากินกับนี่
ผักกระเดาซะหน่อยผักกระเดายิงยังกระแสบให้น้องแนบกินกับลาบหมูซะหน่อย
นี่เดี๋ยวลาบหมู
กินแล้วดูจังหวะเราเดิน
ผักกระเดาบ่มีแล้ว
นี่ครับคือลาบร้อยเลือดลาบดิบๆลาบหมูดิบๆสดได้บนครับ แต่บอกแคนหอม
ใส่บักแคนใส่บักแท่น
นี่เอาหมาก
หอมบักแคน
กินนี่หมากนี่ใส่นี่ครับส่วนมัน
ครับ
ผักกับหลายมือนี่ครับ
ผักหลาย
เพราะว่าตลาดนัด
ตลาดนัด
ถั่วพู
ผักกับหลายพอตลาดนัดครับวิตลาดนัดนี่ผักกับว่าได้ครับ
อีนี่มันเหนียวมัน
หวานมัน
เดี๋ยวพักไปกลับครับมื้อนี้
อันนี้ลาบหมูทุกแล้ว
อันนี้
เอาไปคั่ว
นี่คั่วแล้ว
จิ้มเอาครับ
การแล้วก็พริกกระบุน
ครับ
ปล่อยกินซุปก็ได้
บอกครับมีอยู่
นี่ตัว
แนวอื่นคือมักดิบๆเลย
เนี่ยกินซุปก็ได้โอ้ย
มันกินซุปได้
ทั้งแก้วครับทั้งมัน
ได้จะสูยงบัวเลยลูก กินกระบุนกินซุปก็ได้ เอาเขาแม่อีลีบ่ใช่ก็ว่าเขาบอก
นี่ยังผักเลยนะนี่ผักนี่
ธรรมดาเขาไม่ได้กินดิบก็ได้นะแต่เขาว่ากินซุปก็ได้
กินไก่บ่ได้เลย
กินกระบุนว่าซั่น
มันเข้ากันหินๆเล็กน้อยผักกาดหิน
กินกับก้อยนี่เนาะ
อันนี้มันถือว่าหินนะครับพอดีพอดี
แม่งครับ
เป็นประกาศหิน
ออกหูดังไหม
เป็นประกาศหินที่แซ่บ
บ่ตัวผมมากัน
โอ้บางทีแห้งๆเนี่ย
แม่น
คันไปอยากเป็นหินแห้งกินหน่อยมันบ่
แม่น
มันต้องปลูกนาแรงบ่หินแห้งน่ะเชื่อผม
บ่หดน้ำ
บ่เป็นสายพันธุ์มั้ง
แมนอยู่ดอกครับ
บ่เป็นสายพันธุ์
เป็นสายพันธุ์แหละเป็นพ่ออาจารย์ว่า
ที่แมนเนาะ
มันจะคือผักกระเดาผักกระเดาบ้านเขาต้นนี่แซ่บๆเด้
มันลวงดิ
บางคนขมไปก็ได้มาจ้ะ
ลองรถลองข้างทางจังสิลองแหวนมันข้างทาง
โล่งดี
เหยียบใส่กันรถแต่ละต้นแต่ละต้นนี่ครับอาจารย์
แบบ
ผักกระเดาอยู่สามแยกเฮานี่อยู่ข้างที่ว่าการวิ่งอยู่นั่นทางออกสิแซ่บกว่าหมู่นั่นต้นอยู่ข้างทางออกอยู่ตลาดเรื่องลิน
น้ำก็ วานมือกำนึง
แซ่บกว่าหมู่นี่
แม่นอยู่ผักนี่มันเขาแบบหมู
แม่นครับ อยู่หน้าไอ้อยู่หม่องเขาไอ้ร้านเฮ็ดเนื้อย่างเกาหลีเห็นไหม
ครับ แม่จะมาหลายบ่อึดครับผักเต็มตู้เย็นอยู่
ต้นอยู่มุมนั่นแซ่บกว่าต้นเบิดทุกต้นเลยตามใจเฮาน่ะ
มันแซ่บป่ะ
ครับ
ไม่ได้กินแซ่บอยู่แต่ว่า กินไหมมันก็น่าถ่ายกินนึง
เราแซ่บไปรีบมื้อนี่
ครับ
เอาเย็นหน่อยได้เฮ็ดเอ็นใหญ่เด้อ
เขาเย็นกินได้ไหมครับนี่
บ่ได้ ครับ
โอ้ยเคยเห็นหรอ
อันนี้เลยครับนี่
<laughs> เขาเย็นเอ็นใหญ่
กำลังกินอยู่ห้องแอร์
ผักเกษตรน้ำ
คือตีเหือบ่ตัดออกว่ะ
ถามมันว่ามีน้ำเนี่ย มันก็เกิดที่เขา
มุ้ยน้ำ เกิดอยู่แต่ว่านี่อันยำว่าได้มันแข็ง
มันแข็งแล้วครับ
แม่น กินได้แต่ไม่ยิ่ง
หัว
แต่มุ้ยน้ำมันแข็ง ผู้ชายกินว่าได้
บักพริกได้ครับ
นี่แหละครับแนวหมัก
นี่
สองหน่วยบ่ได้น่ะ
บ่เป็นหยัง
เพชรหอดทีซีบ่ได้น่ะ
บ่มีหมกแตงเนาะ แตงบ่มีครับ
แตงเบิด
หมักแตงนี่ผู้หญิงเอาไปเฮ็ดนะที่ผิดนะครับหมักแตงนั่น
แล้วป่าล้มบักหลายไหมผมป่าล้มบักหลายเรื่อง
อยากบอกเลยครับผู้หญิงเอาไปเฮ็ดที่ผิดหมักแตงเขาไม่กินกับลายกับก้อยนี่
อ่า
เอาไปเฮ็ดทางผิด
แม่นเอามาปาดโปกตาไว้สิแม่นแนวกินแม่ ไปโปกตาไว้
เขาให้เส้นตาเขาไปปิดตาปิดหน้า
แม่น
เฮ็ดหยังได้ผิด
ประกันแบบ
ไปปิดหน้าตัว
ความบอบช้ำแม่นบ่ประกันคุณตาแหล่
เออ
เพิ่นเอาไปอัน
นั่นล่ะมันเป็นแนวกินแม่
ไปฟานแปะหน้าไหม
อันโปตา
ตั้งไหนไปโปะตาไว้เป็นแนวกินครับ
น่ากินนี่
เอาเฮ็ดแนวผิดเด้ผู้หญิงอะไร
นี่แหละมียิ่งเฮ็ดผิดถึกบ่เฮ็ดคือเฮานี่มันจัง
ผิดเลย
เอาเรื่อง
เฮ็ดถือ
เหมือนทะเบียนไหมก็เป็นซื้อเลขง่ายเห็นไหม
ครับ งานบักเขือหน่วยวัน
7337ไหม
ต้นดัง
เป็นจะซื้อเลขง่ายได้น่ะ
ซื้อง่ายอยู่
ซื้อง่ายบ่ถือเยอะเกินซื้อง่ายกัน
ซื้อง่ายเด้ ว่า7337 เราบ่ได้
ถือที่เดียว
กลับเลยครับ
ถือตัวตอนออกใหม่ๆผมถือแต่ว่าข้างล่าง
นี่
ออกเกต3ต้นน่ะ
นะครับไอ้เขาเจ้า
แตกซื้อมาหลาย
งาบัตรคุณครู
บัตรที่ซื้อนี่หน่อยนึง
อิ่มเบิดกวนเหรอครับ
งวดนึงอ่ะงวดมันบ่ออกว่าซื้อบักหลายนี่
เพิ่นใกล้เฮ็ดกับเขาวอยู่ ผมจำบ่ได้มันแซ่บ
หาเห็ดผ่าด้วย
500คูณ500เนาะบ่ออกงวดที่หลังไหม
นะครับ
บัตรซื้อ50 คูณ50 ออก
อันนี้ขึ้นไปเรื่อยครับบรรยากาศ